สิ่งที่ผลพวงได้ของจังหวัดจันทบุรีนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจึงมาอธิบายให้พี่ๆงาน แข่งขันกีฬาติดตามในระบบ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์อย่างสูงนะครับกับท่านพี่โจ้นายกองค์การบริหารจังหวัดท่านธนพลกิจการ อย่างสูงมาทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมในเรื่องของการชี้แจงว่าเราจัดงานกีฬาแห่งชาติเมื่อไหร่จัดอย่างไรแล้วก็การที่จะต้องแบ่งงานกันอย่างไรแล้วสิ่งที่เราจะได้คืออะไรอันนี้ได้อธิบายไปหมดแล้วก็สิ่งที่เราขาดก็คือในเรื่องงบประมาณประมาณ25 ล้านที่จะต้องมาซ่อมสนามกีฬาทุก10อำเภอทั้ง10อำเภอในการแข่งขันเราจัดการแข่งขันเนี่ยกีฬาทั้งหมด46ชนิดกีฬาแต่ว่าจัด10อำเภอเลยหมายถึงว่ากระจายพื้นที่ออกไปก็ได้รับสร้างความเข้าใจมาอย่างดีแล้วก็พี่น้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็รับปากว่าจะดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้ต้องขอบคุณท้องถิ่นจังหวัดด้วยนะครับขอบคุณท้องถิ่นจังหวัดคลังจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสตง.จังหวัดที่ดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้นะครับเพราะว่างานนี้ไม่ใช่งานของสมาคมกีฬาแต่เป็นงานของคนจันทร์ทุกคนแล้วก็เป็นงานของจังหวัดจันทบุรีโดยภาพรวมในสิ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของทำให้คนรู้จักจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ทำให้คนประทับใจในจังหวัดจันทบุรีในงานจัดการแข่งขันในครั้งนี้คือตอนนี้เราไม่กังวลครับเรามีแต่ว่าได้นำเรียนท่านผู้ว่ากับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปแล้วว่า เราต้องประชุม กระชับงานกับ 17 ฝ่ายที่แบ่งงานไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็น3เดือนครั้ง3เดือนครั้ง3เดือนครั้งนะครับแล้วก็งานมันจะกระชับเรื่อยๆก็จะมีทั้งข้อบกพร่องข้อดีข้อเติมแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นข้อสรุปที่สมบูรณ์นะครับ